แต่จะพาทุกคนไปที่ร้านพาตัสพาสต้าที่ร้านนี้เขาจะเป็นพาสต้าโฮมเมดที่ทางร้านทำขึ้นเองแล้วก็มีเมนูให้เลือกเยอะมากเลยนะล่าสุดเขาเพิ่งเปิดตัวห้องใหม่เป็นห้อง
ที่ แล้ว
วี ไอ พี ที่ด้านในแอร์เย็นฉ่ำนั่งสบายแล้วก็ตกแต่งสวยเลยอะจะมาดินเนอร์หรือว่าจะมาคุยงานก็สามารถจองห้องล่วงหน้าได้เลยนะช่วงนี้เขาก็มีโปรพาสต้าแก๊ง
ใคร แล้ว
แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ที่แตกเลือกมาวันนี้ก็จะเป็นเซตที่
ที่
สอง นะคะ มีอาหารทั้งหมด ห้า อย่างเมนูแรกขอเปิดด้วยจานนี้
เม
homemade fettuccine bacon carbonara ตามมาด้วยจานนี้ใครชอบกินเมนูทัฟเฟิลนี่คือห้ามพลาดเลยนะเมนู
ค่ะ กับ
tortellini four cheese truffle จานนี้คืออร่อยมากซีซ่าสลัดแบบนี้ก็มีนะชอบกินมันบดคู่กับกุ้งเมนูนี้
ซี ใคร
holy shrimp ก็มีในเซตนี้เหมือนกันค่ะ และเมนูสุดท้ายในเซตนี้ก็จะเป็น corn soup ถ้วยนี้เลยนะบอกเลยว่าเป็นซุปข้าวโพดที่หอมละมุนแล้วก็เข้มข้นมาก
บอก
นอกจากนี้ที่ร้านนี้ก็ยังมีเมนูให้เลือกอีกหลายอย่างนี้ก็เลยขอลองเพนเน่กุ้งซอสพาตัสที่เป็น
วัน
signature ของทางร้านมาอีกหนึ่งค่ะ ทุกคนดูดิเมนูนี้คือเต็มสิบไม่หักเลยอะตามมาด้วยคาลามารีปลาหมึกทอดซอสทาทาจานนี้คืออร่อยมากนะ
ตาม